คืออย่างน้อยคือเราต้องมีสติแล้วก็ไม่มีความประมาทอะคือ
โอ้ส่วนมากกันไหมพี่ซิ่งผ่านเลย
ก็ได้ในส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าให้เป็นมาตรฐานน่ะ เราควรจะหาทางออกที่ดีกว่านี้
ก็จะมีให้มีเจ้าหน้าที่ด้วยจะดีกว่าค่ะ
ก็มันก็ควรที่จะมีไฟบอกค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
พี่ว่ามันเป็นความประมาทเหมือนกันนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ระวังไงคือเขาคิดว่ายังมาไม่ถึงรถยังมาไม่ถึง
ถ้าเอาตามความเป็นจริงก็ประมาทแต่ถ้าแบบไทยก็เขาจะบอกว่าผีบังบ้างอะไรบ้าง
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเสียงชาวบ้าน ช่วงไม่นานมาเนี่ยได้มีข่าวใหญ่ทั้งหน้าหนังสือพิมพ์นะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุ รถไฟชนกับรถบัสขบวนกฐินนะครับ ได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องจุดตัดทางผ่านรถไฟนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาฟังเสียงเขาดูนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตามผมไปชมเลยครับ
อ๋อก็รู้อยู่ค่ะเคยผ่านอยู่ค่ะ
ไม่ค่อยรู้จักนะพี่
<laughs> ครับทางลัดผ่านถ้าเท่าที่ดูทางลัดเหมือนเราไปทางลัดอ่ะ
ไม่ค่ะ
ก็พอรู้จักบ้าง
มันคืออะไรครับผม
ก็แบบเร่งรีบมั้ง
ก็พอรู้บ้างทางที่ว่ามันตัดเส้นผ่านรถไฟอะไรประมาณนี้ป่ะ
ทางลัดนี่น่าจะใช่ทางที่ชาวบ้านเขาสร้างขึ้นเองหรือเปล่าพี่สร้างขึ้นมาแบบเอาไว้ข้ามฝั่งโดยที่ไม่มีใครรู้เงี้ยพี่
ทางผ่านก็คือทางรถไฟที่ไม่มีไม้กั้นไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่มีสัญญาณใดๆเลยนั่นแหละคือทางลักผ่านครับ
อ๋อมันก็ต้องดูซ้ายขวาให้ดีก่อนนะครับผม ก่อนที่จะข้าม ไปในเมืองก็เยอะอยู่อะแต่ว่า ถ้าในเมืองพวกแถวอโศกเนี่ยมันจะมีไม้กั้นอยู่แล้วนะมันก็เลยไม่อันตราย ครับผมแต่ก็เห็นอุบัติเหตุเยอะล่าสุดที่รถกฐินไปนะที่ชนกัน
โอเคครับ
ครับผม
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง ทำอ่ะไม่ต้องผ่านเนาะก็เราต้องดูก่อนไง
ถ้าจำเป็นต้องข้ามก็ คือก็ต้องมันก็คิดยากอะพี่ถ้าจำเป็นต้องข้ามมันก็ ต้อง save ตัวเองด้วยอะครับ รถอะไรหรือเดินข้ามหรือว่าใช้รถข้ามพี่มันก็ต้องดูหลายปัจจัยหน่อยอะ
ก็ต้องคอยดูก่อนนะคะว่ามันคือต้องดูว่ารถไฟมันจะมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องมองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นน่ะตัดสินใจลำบาก นะคะเพราะว่าเราไม่มีอะไรเป็นจุดสังเกตหลักให้เราเห็นว่า ตรงนี้มีทางรถไฟนะ มีรางรถไฟเพราะว่าเวลาเราขับรถไปบางทีมันเสมอมองไม่เห็น อันนี้ประสบการณ์นะคะแต่ในมุมมองว่า มันก็ไม่มีจุดสังเกตอะเหมือนที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นแหละ ก็คือเขาก็ขับไปเรื่อยๆก็เพราะว่าเขาไม่มีอะไรสังเกตเขาคิดว่าถนนปกติ อันนี้มุมมองนะคะ ซึ่งมันก็มองได้ต่างมุมแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในพื้นที่นั้นเราชินกับพื้นที่ เราอยู่บริเวณนั้นเราก็จะจำแล้วก็เหมือนกับบันทึกไว้ในสมองว่าตรงเนี้ย มันเป็นทางรถไฟนะ เราจะจำสิ่งนั้นได้แต่ถ้า
โอ้ส่วนมากนะพี่ซิ่งผ่านเลย
เอางั้นเลยนะ
ส่วนมากนะแต่ถ้าเราจริงๆก็ต้องจอดดูก่อนระวังอ่ะดูซ้ายดูขวาพี่กลัวพี่ชีวิตต้องมาก่อนพี่
ก็อย่างแรกคือต้องสังเกต ว่ารถไฟมาหรือเปล่าก่อนที่เราจะข้ามนะคะหรือไม่ก็คือสัญญาณที่รถไฟเขาก็จะมีแตรบอกว่ารถไฟจะมาแต่ทางที่ดีคือเราต้องมองก่อนทุกครั้งว่า รถไฟจะมาหรือเปล่าก่อนที่จะข้ามไปค่ะคืออย่างน้อยคือเราต้องมีสติแล้วก็ไม่มีความประมาทอะคือมันต้องเกิดที่ตัวเราด้วยค่ะ
ไม่ระวังมากกว่าพี่ ผมว่าไม่ระวังมากกว่า ต่างคนต่างรีบอย่างเงี้ยใช่ความประมาทไม่ระวังดีกว่า
ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรสังเกตมันเปิดปกติไงคะ เส้นทางหมายถึงว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติมันมีจุดสังเกตอย่างเช่นมีป้ายบอกล่วงหน้าก่อนที่จะถึงสัก30 เมตรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะ safety ตรงนี้อันนี้นะคะ เหตุที่ไม่มีอะไรมาเตือนภัยเราเลยว่าตรงเนี้ย มันเป็นทางรถไฟนะอย่างเราไปคลองตันเนี่ยเขาจะบอกเลยมันจะ มีสัญลักษณ์อะที่ตัวกั้นอะ มันจะให้เห็นก่อนระยะ ความเร็ว เราไม่ทันสังเกตหรอกโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จะต้องเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
น่าจะมาจากความประมาทนะครับพี่ ถ้าเอาตามความเป็นจริงก็ประมาทแต่ถ้าแบบไทยก็เขาจะบอกว่าผีบังบ้างอะไรบ้าง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับพี่รถไฟนะครับพี่ <laughs> คันไม่เล็กนะพี่ น่าจะจากประมาท คิดว่าพ้นนะพี่
พี่ว่ามันเป็นความประมาทเหมือนกันนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้ระวังไงคือเขาคิดว่ายังมาไม่ถึงรถยังมาไม่ถึง มันเป็นความประมาทมากกว่า
เป็นพอมักง่ายมั้ง มักง่ายแบบ แล้วแต่มักง่ายค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่ ไม่มีที่กั้นหรือไม่มีแบบแตรบอกหรือแบบด้วยความที่ว่าคนขับรถค่ะด้วยความประมาทอ่ะอาจจะแบบว่าช่วงเวลาที่รีบเร่งรีบของแต่ละคน รีบกลับบ้านหรือรีบผ่านเพื่อแบบเหมือนแบบคิดว่าเอ้ยรถไฟยังมาไม่อีกนิดเดียวก็จะผ่านแต่ช่วงที่จะผ่านมันอาจจะแบบติดไปไม่ได้เพราะว่า มันอาจจะทางขรุขระเนาะรถไฟมันก็ทำให้การแบบว่ารถไฟแบบด้วยความเร็วอ่ะเขาก็มองไม่เห็นเพราะเราเป็นรถเล็กอันนี้ก็เกิดที่จริงแล้วก็น่าจะเกิดจากความประมาทของเราด้วยที่จริงเราจะต้องแบบมีสติอะค่ะ ค่ะ ไม่มีไม้กั้นอาจจะมีสัญญาณบอกว่ารถไฟจะมาหรือไม่ก็ ใช้สัญญาณเตือนบอกค่ะถ้าไม่มีไม้กั้นว่ารถไฟจะมาอย่างแรกคือรถไฟก็คงจะถ้าไม่มีสัญญาณก็เขาคงต้องบีบแตรอะบีบแตรบอกเพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ยรถไฟจะมาทุกทีใช่ค่ะเสียจากแสงจากรถไฟมันก็อาจคนอาจจะมองไม่เห็นทางที่ดีต้องมีแบบเสียงอะค่ะ
เจ้าหน้าที่คอยกำกับจุดดีกว่าพี่มันต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยกำกับจุดคอยดูช่วยกันเพราะไม้กั้นบางครั้งมันก็สามารถผ่านไปได้นะพี่ช่องเล็กๆก็ผ่านได้นะ
ก็ อย่างเช่นเรามี ตรงพื้นถนนน่ะ มันสามารถบอกได้นี่เหมือนกับเราทำตัวเขาเรียก ที่ช่วยเบรกอะ นึกออกไหมคะ ที่พื้นถนนที่เราทำสีและขั้นเป็นสีแดงๆหรือบอกว่าอันเนี้ยอีกกี่เมตรจะถึงทางรถไฟนะ อันนี้พี่ว่าน่าจะเซฟ
ทำเป็นสัญญาณไฟอะค่ะ เหมือนว่ามันก็เหมือนสัญญาณไฟจราจรทั่วไปว่าไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวเงี้ยค่ะ
ก็จะมีให้มีเจ้าหน้าที่ด้วยจะดีกว่าค่ะ
เราก็ต้องระมัดระวังเองด้วยสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็มันก็ควรที่จะมีไฟบอกค่อนข้างชัดเจนนะฮะ เพราะต่างจังหวัดค่อนข้างไม่มีไฟไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อันตราย
ที่จะช่วยให้มันปลอดภัยขึ้นถ้าไม่มีไม้กั้นอัตโนมัติเหรอครับ ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเลี่ยงดีกว่าครับพี่ทางรถไฟควรจะไปขึ้นทางที่ รัฐบาลหรือว่าทาง รถไฟเขาจัดเอาไว้ให้ดีกว่าครับเพราะว่าอย่างน้อยก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลมีสัญญาณเตือน
ว่าเจ้าหน้าที่ดีกว่าใช่ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังช่วยดูช่วยสกัดได้แต่ไม้มันก็สกัดอะไรไม่ค่อยได้นะเพื่อเป็นใช่ครับช่วงเล็กมอไซค์ก็บิดผ่านได้เลย
ก็ได้ในส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าให้เป็นมาตรฐานน่ะ เราควรจะหาทางออกที่ดีกว่านี้ขนาดทางด่วนบนถนนอะไรเรายังช่วยเบรกได้เลยบอกสัญลักษณ์บอกทางหรือป้ายใหญ่ๆที่เป็นสีเขียวหรือตัวหนังสือสีขาวซึ่งให้เด่นชัดเนี่ยบอกเราก่อนล่วงหน้าว่าต่อไปเนี่ยมันกำลังจะถึงนะระยะกี่เมตรแล้วก็บอกทยอยไปสมมติ10 เมตรสุดท้ายก็ยังบอกได้อยู่เลยค่ะบอกทุกระยะ ในมุมมองของพี่นะเพราะเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งอ่ะมันใหญ่หลวงมากแล้วครอบครัวเขาสูญเสีย บางครั้งคนทุกคนอาจจะมีเป็นผู้นำครอบครัวอยู่ซึ่งตรงนี้ความสูญเสียมันไม่น่าจะเกิดเพราะมันป้องกันได้
มันถูกแล้วมันต้องเจ้าหน้าที่ดีกว่า เพราะว่าไม้บางทีมันอาจจะมีการชำรุดหรือว่าแต่เหมือนคนเงี้ยมันก็มันดีกว่าพี่ว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ใช่คือมีความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกว่า
มีไม้กั้นก็ดีนะคะมีเจ้าหน้าที่บอกก็โอเคค่ะถ้าให้เลือกก็มีเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะน่าจะดีกว่า
เพราะอะไรครับ
ควบคุมความปลอดภัยอะค่ะมีบอกนี้มีบางทีมีไม้ก็ เหมือนแบบ อะไรอะ ใช่ยังดื้อรั้นกันไปอะค่ะ
มันต้องทั้งคู่อะพี่เพราะว่ามีไม้กั้นเขาก็รักอยู่ดีครับ มอไซค์ก็มุดอยู่ดีครับเป็นผมผมก็มุดครับพี่ถ้ามันไม่มีรถไฟมา ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ด้วยครับพี่ แต่มันก็ต้องอยู่บนความที่ไม่ประมาทนะครับพี่ เพราะรถไฟมันไม่ใช่คันเล็กๆอะครับพี่
ไม้กั้นดีกว่า ไม้กั้นมันจะได้ไม่เปลืองงบประมาณด้วยไม้กั้นแล้วก็ สัญญาณไฟมันต้องชัดเจน เจ้าหน้าที่ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนะถ้ามีไม้กั้นที่ดี
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเสียงชาวบ้านเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง จุดตัดทางผ่านรถไฟนะครับ ผมก็หวังว่าคงจะถูกใจใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะอย่าลืมเสียงทุกเสียงสำคัญเสมอ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าวชาวบ้านต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์